สวัสดีค่ะ เบเบ้ทันชนกค่ะ เบเบ้ Fit Routine
ขอถาม 20 คำถามกับคุณเบเบ้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ พร้อม ไป
หนึ่งคำที่บ่งบอกความเป็นตัวเองค่ะ
ออกกำลังกาย
สัดส่วนเท่าไหร่คะตอนนี้
30 23 32ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่คะ
42ค่ะ
อาหารเช้าที่กินเป็นประจำค่ะ
ขนมปังกับเนยถั่ว
ท่าถัดไปค่ะ
ไป มาค่ะ
สามสิ่งที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะ
สามสิ่งที่ขาดไม่ได้ มือถือ กาแฟแล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ
คำพูดติดปากคืออะไรคะ
ใช่
นมข้องมันเนยหรือนมถั่วเหลืองคะ
นมถั่วเหลืองค่ะ
คลิปตอนออกกำลังกายค่ะ
Afrobeat EDM
ส้มตำหรือสลัดคะ
สลัดค่ะ
ปลาร้าหรือคาเวียร์คะ
ปลาร้าค่ะ
ท่าถัดไปค่ะ
ฮึบ มา
สุขภาพดีหรือหุ่นดีคะ
สุขภาพดีค่ะ
ชอบส่วนไหนของตัวเองมากที่สุดคะ
ชอบหมดทุกส่วนเลย
ผู้ชายที่นึกถึงตอนนี้ค่ะ
คุณชยะค่ะ พ่อ
โอเคท่าถัดไปค่ะ
เฮ้ย เร็วมาก ไป
TikTok หรือ Instagram คะ
TikTok ค่ะ
บิกินี่หรือ sport bra คะ
Sport Bra
ท่าที่ยากที่สุดในการออกกำลังกายค่ะ
Inversion หัวทิ่มทุกท่า
อันสุดท้าย cardio ค่ะ
หมายถึงไปเหรอ
ไปค่ะ
ไป ไป
คำว่าสวยในความคิดของเบเบ้คืออะไรคะ
มั่นใจในตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะ
ท่าที่อยากทำแต่ยังทำไม่ได้คืออะไรคะ
Handstand
ความสามารถพิเศษที่ไม่มีใครรู้ค่ะ
<laughs> อะไรอ่ะ เก็บเงินเก่ง
ขอสามคำสำหรับวงการเบเบ้ค่ะ
เข้ามาก่อน
โอเคขอบคุณมากเลยค่ะ